อ้าวมาแล้วครับ ถึงแล้วจ้า พระพุทธบาท 4+1 รอยนะครับ ว่า จากความฝัน ไม่รู้จะเท็จหรือจริงประการใด เดี๋ยวก็จะได้รู้ว่า หมูหรือจ่านะครับ อ้าว รถสีแดง อันนี้ก็ขึ้นลงเป็นประจำนะครับ สีแดงเนี่ย โอ้ยกว่าจะขึ้นมาถึง พอสมควรเหมือนกันเนาะ ลุงหงอกเคยมาที่นี่ครั้งที่3มั้งเนี่ย1 2หรือมันครั้งที่3ล่าสุด เคยพาผู้คนมาที่นี่ รถบัสใหญ่3 คันมั้ง เหมา2 แถวขึ้นมาตั้งแต่ ต้นทางถึงที่นี่โอ้โห ดูเด็ดเผ็ดมัน มาบรรยายนู่นนี่นั่น เล่นสว่างโคโร่เลยนะครับ <laughs> ในลานเนี่ยฮะจำได้อยู่ เอาละจากนี้ไปก็จะขึ้นไป ดูสิ รอยพระพุทธบาทเป็นเช่นไร ไม่นานนักก็จะรู้ว่าหมู่หรือจ่าว่าแล้วมาถึงที่นี่ก็ต้องขอทักทาย ทักทาย ตึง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  เสียงนี้ท่านได้แต่ไรมา เจ้าพิภพโลกาท่านให้ ทำชอบสิ่งใดหนอวานบอก <laughs> แน่เสียงไก่ขัน ร้องรับเลยตุ๊กแกเสร็จ ตุ๊กแก โอ้โห ตุ๊กแกมาจากยอด ไม้นั่นนะ เสียงดังมาเลย อีกสักปึ๊กดูสิ3 2เสียงนี้ ถ้าบอกว่ามาจากบิ๊กแบง โปรดรับรู้ด้วยนะฮะว่า นี่คือ0 เดซิเบล ขอที่นี่ มันจะไปถึงบิ๊กแบงได้ไงวะเนี่ยลุงงอ บ้าไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวก็จะรู้ว่าหมูหรือจ่า ไหนก็ไหนๆก็มาถึงพระพุทธบาท4+1 รอยแล้วนะจ๊ะนะจ๊ะ โอเค ไป ไปใครจะไปจะมาเชิญ <coughs> โอ้ ที่นี่มี กาแฟ อาหารเครื่องดื่ม สารพัด108ที่ ต้อนรับขับสู้ สถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ที่ ดึงดูดใครต่อใครมาเยอะ โอ้ดูท้องฟ้าเมฆหมอก ปุ๋ยนุ่นเอาเข้าไป โอเค เอาละ มาแล้วจ้าไปแล้วจ้า อึ๊บ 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 ค่อยๆตามมา ดูสิ เคยมาที่นี่เมื่อครั้งนู้นนะฮะถ่ายรูปได้เป็นรูปเป็นภาพปาฏิหาริย์นะ ลุงหงอกมาถ่ายที่นี่เป็นภาพปาฏิหาริย์นะครับ มันก็ประหลาดมหัศจรรย์ เกินความเชื่อเหนือความจริง อึบอึบ อึบ อึบอึบ ไหนคุณยาย ไหน รอยที่4+1อยู่ไหน
อะไรหรือคะ
รอยพระพุทธบาท
ลงไปตรงนั้นนี้เจ้าค่ะ
ลงไปอีกเนาะ
เจ้าเด้อค่ะขึ้นบันไดไปอีกหน่อยนะเจ้า
เหรอโอ
จะเป็นวิหารนะคะ
ครับไป
และนี่วิหารน้ำแม่ดารารัศมีจ้ะ
เนี่ยเหรอ
ดั้งเดิมมาหานี่ค่ะ
อ๋อวิหารเจ้าดารารัศมี
เจ้าแม่ จ้า
โอเค เจ้าดารารัศมีเป็นผู้ที่
เจ้าดารามาสร้างพร้อมครอบรอยพุทธบาทกับครูบาศรีวิชัยเจ้าค่ะ
เหรอ
ครูบาศรีวิชัย สร้างครอบรอยพุทธบาทแม่ดารารัศมีชายาของพ่อ
แป๊บเดียว
รอห้าก็มาสร้างตรงนี้
ไม่ต้องรีบร้อน
จ้า
คุณยายมาอยู่ที่นี่กี่ปีละ
แม่ชีมาอยู่พ.ศ. 36ค่ะมาอยู่กับครูบาพรชัยเจ้าค่ะ
เดี๋ยวจะเพิ่งไปเร็ว ปี36เนาะ
จ้า
เดี๋ยวนึกก่อน36นี่มัน
36 37กำลังบูรณะ ครอบรอยพระพุทธบาทใส่หินอ่อนแล้วบันไดยังเป็นไม้อยู่เจ้าค่ะ
อืม
แล้วก็เดี๋ยวนี้บันไดดีแล้วเป็นคอนกรีตอะไรดีหมดแล้ว
อืม
ครูบาพรชัยปิยวันโนเจ้าค่ะ
ครูบาพรชัยเป็นผู้ที่มา
บูรณะค่ะ
บูรณะ แล้วใครมาเจอรอยเนี่ยครับ
อ๋อทำไมก่อนนี้หลวงปู่ชอบ แล้วก็อาจารย์เปลี่ยน แล้วก็ <coughs> หลายองค์อะค่ะมีหนังสือตำนานของพระพุทธบาทเรานะเจ้าค่ะ
เหรอ
หนังสือตำนานอยู่ตรงนั้นนะเจ้าค่ะ
มีคำว่าสีตำนานด้วยเหรอ
มีเจ้าค่ะมีสื่อตำนานด้วยของพุทธบาทกี่รอยเจ้าค่ะอยู่ตรงข้างล่างนะจ๊ะ
เป็นเล่มเนาะ
เป็นเล่มจ้ะเป็นเล่ม แต่เดียวก็ให้โยมคนนั้นเอาให้ก็ได้อยู่ตรงนั้นนะคะ
ครับ
ของวัดเราค่ะหนังสือตำนานนะจ๊ะ
ครับ
แล้วก็เขามีพระพุทธวัตรอยู่ที่ศิลาหินอ่อนตรงนั้นนะคะไปอ่านได้เนาะศึกษาได้เนาะ
อืม เนาะ
อย่างบัญชีเล่านี้ยังเดี๋ยวก็ถูกเดี๋ยวก็ผิดเดี๋ยวก็จะติดกรรม <laughs> เขามีศิลาหินอ่อนเขียนไว้ค่ะ
โอเคไม่
จ้า
เป็นไร คำถาม
จ้า
ครูบาศรีวิชัย
ครูบาศรีวิชัยเป็นคนเริ่มมาสร้างครอบรอยพระบาทตำนานนี่มันก็มีเหล่าเผ่า เผ่าลัวเผ่าแนวแล้วก็มันมี เหยี่ยวนะไปกินสัตว์ของชาวบ้านที่เป็นเป็ดเป็นไก่เป็นอะไรนี้ชาวบ้านก็ตามขึ้นมา ก็แล้วก็เล่าก็ไม่ถึงก็ แล้วก็สมัยนั้นเจ้า เมืองเหนือเราเนาะ ท่านอะไรนะมันมีตำนานอยู่นะพ่อนะ
อืม
ก็ไปก็ล้วก็ไปฟ้องเจ้าขุนนุนนายทางพระพุทธวัตรเชียงใหม่เรา
อืม
ทีนี้นะท่านก็ เราก็ล้วเขาก็ขึ้นมาก็มันเหยี่ยวนะมันเข้าตรงนี้ละมันเข้าตรงนี้ละมันเป็นเถาวัลย์หมดนะพ่อนะ
อืม อืม
จ้ะ เหยี่ยวเขาก็เอาเป็ดเอาไก่มามันจะถึงตำนานที่ท่านจะเปิดพระพุทธบาทเราแล้ว
เออ
แน่
นะ
แล้วก็
มหัศจรรย์นะเหยี่ยวตัวนั้นเนาะ
สาธุ นี่ครูพูดแล้วขนลุกครูบาพรชัยพูดว่าเดี๋ยวนี้ท่านตายแล้วไปจุติอยู่ข้างบนเขามาเกิดเป็นเทพบุตรชื่อพ่ออลมติเป็นเทวดา ตรงอกหกองค์นะมีองค์หนึ่งชื่อพ่ออลมติตรงนี้ค่ะ
อืม ครับ
เขาเป็นเทวดาละ
อืม
เหยี่ยวตัวนั้นฮะเป็นตัวผู้นะฮะ
อืม อืม
นี่เทวดาแม่ชียังคอยดูแล
ก็สรุปแล้วก็คือ
จ้ะ
การที่จะรู้จักว่ารอยพระพุทธบาทที่นี่
จ้ะ
ก็มีชาวบ้านกันแล้วกันเนาะ ชาวบ้าน
เป็นรั้วเป็น
เดี๋ยวอย่าเพิ่ งชาวบ้านจะเป็นใครก็สุดแต่
จ้ะ
ชาวบ้านใครก็ได้
จ้ะ
ปรากฏว่าเหยี่ยวตัวนี้มันไปเอาไก่เอาเป็ดเอาไก่ชาวบ้านเขา
จ้าจ้ะ
ชาวบ้านก็ตามเหยี่ยว
ตาม ใช่ค่ะ
พอตามเหยี่ยวแล้วก็ไปไปมาก็มาเจอ
ก็
รอยที่นี่
ต้องไปบอกให้เจ้าเมืองก่อนนะคะเจ้าเมืองเมืองเหนือเขาล่ะ
เหรอ
ค่ะ
บอกเขาจะเมืองก่อน
มีเจ้าเมืองพ่อคุณอะไรนะคุณ ที่เป็นสามกษัตริย์น่ะที่ครองเมืองอยู่บางเชียงใหม่อ่ะ
เหรอ
เขามีตำนานกัน
ก็มี พระเจ้ารามคำแหงพญาเมงราย
ใช่ ไปฟ้องไปบอกให้พ่อพญาเชียงรายก่อน แล้วก็ท่านก็ ขึ้นมาดูก็ขึ้นไม่ได้นะฮะเป็นเถาวัลย์หมดเลยที่
โอเคเอาล่ะเข้าใจมันรกทึบกันแล้วเป็นเถาวัลย์หมดเลย
ตรงก้อนหิน จ้ะ จ้ะ จ้ะ
ก็พยายามเข้ามาเนาะสอดแสวงหาเพราะเหยี่ยวตัวเดียวนั้นนะครับสำคัญ
ค่ะ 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 เขาจะเปิดพระพุทธบาทแล้ว
เอาล่ะจากนั้นมาก็มีเจ้าดารารัศมีมาสร้าง
ก็เอาครูบาเจ้าศรีวิชัยนักบุญล้านนาเราก็ มาบูรณะ
เอาเป็นว่าคำถาม
หลังคาครอบรอยพระพุทธบาท
ครูบาศรีวิชัย
จ้ะ
กับเจ้าดารารัศมีเนี่ยใครก่อนใครหลัง
ก็พ่อครูบาเจ้าศรีวิชัยมาก่อน
มาก่อนอ๋อ
แล้วก็แม่ดาราก็แบบว่าทางเหนือเรา
โอเคเข้าใจ
ก็ติดตามมาก็เลยมาบูรณะตรงนี้บูรณะทำวิหารไว้
เอามาสร้างครอบ โอเคเข้าใจ
จ้ะจ้ะจ้ะ
เข้าใจคำว่าบูรณะเรียบร้อยแล้ว
จ้ะจ้ะจ้ะ
เอาละต่อไปนี้ก็จะเดินไปดูว่า
สาธุโมทนาด้วยสาธุโมทนาด้วยเจ้าค่ะ
นะโอเคครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
จ้าจ้าจ้า มันมีหนังสือนะคะ
โอเค
จ้าสาธุสาธุจ้าบูรณะเลยจ้า
ตึบตึบตึบอ้าวไปต่อ มีอย่างก็ว่ากันมา อึบอึบอึบ อึบ อึบอึบอึบ เอาละ ตึบ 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 ถอดรองเท้า โอเค อึบ อุ้ย อึบ เอา อยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้แน่ ตรงนี้แน่ อึบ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  เอาละจ้ามาละจ้า มา มา เอาดอกไม้ธูปเทียนมา เอา ไปไหนล่ะ เอาดอกไม้ธูปเทียนมาแล้ว